นะคะเข้าสู่ เรื่องของ Warehouse นะคะ Cloud Technology นะคะ โอเค โอเค วันนี้ค่ะเนื่องจากเรามีเวลาที่ค่อนข้างจะกระชั้นนิดนึงนะคะขออนุญาตแบ่งประเด็นเป็น4ประเด็นสั้นๆง่ายๆนะคะแล้วก็จับใจความที่ทุกท่านจะสามารถนำไปต่อยอดหรือว่านำมาปรับเปลี่ยนในการทำงานได้ในแง่ของคลังสินค้านะคะประเด็นแรกนะคะจะพูดคุยเกี่ยวกับผลกระทบของโควิดนะคะสถานการณ์ปัจจุบันของโควิดเนี่ยมีผลกระทบต่อคลังสินค้าอย่างไรบ้างนะคะในส่วนหัวข้อที่2นะคะดิฉันก็จะนำพาไปสู่รูปแบบของคลังอัจฉริยะนะคะหลายๆท่านที่มีระบบ อาจจะใช้ ERP อยู่นะคะแล้วก็เป็นโมดูลใน ERP แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์นะคะวันนี้ดิฉันจะขออนุญาตนำเสนอให้มากกว่านั้น Beyond ไปมากกว่านั้นนะคะในรูปแบบของคลังอัจฉริยะเลยบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมีฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้ด้วยเหรอหรือว่าเราไม่เคยใช้มาก่อนแต่มันตอบโจทย์ธุรกิจนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะแล้วก็หัวข้อที่น่าสนใจหัวข้อที่3นะคะ อันนี้ดิฉันจะได้ยินคำถามจากลูกค้าหลายๆท่าน เยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับว่าเอ๊ะคุณวรรณาผมมี ERP อยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ตรงไหนบ้างที่ไม่ตอบโจทย์และเมื่อไหร่ที่เราควรจะมองหา WMS นะคะหรือระบบคลังสินค้าอัจฉริยะนะคะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายค่ะจะแนะนำ Infor นะคะในปัจจุบันนี้นะคะบริษัท Infor ของเรานะคะ ที่ทำ solution มีความเชี่ยวชาญทางด้านคลังสินค้าและนอกจากนั้นนะคะ นอกจากคลังสินค้าเราก็ยังมีซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะทุกท่านพอจะเห็นหน้าจอเนาะเริ่มคุ้นเคยกันไหมคะปัจจุบันเนาะเราเปลี่ยนแปลงเราใช้คำว่า new normal ความปกติใหม่เนาะ พฤติกรรมคนเปลี่ยนค่ะการกินก็เปลี่ยนการทำงานก็ยังเปลี่ยนแน่นอนค่ะอย่าง session ในวันนี้เองนะคะแทนที่เราจะได้เห็นหน้ากันกลายเป็นว่าเราต้องมาทำไมคะ conference เนาะเป็นการ login เข้ามาดูเนื่องจากผลกระทบทางด้านโควิดนะคะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการกินการสั่งซื้อมากขึ้นนะคะการทำงานที่บ้านลดการสัมผัสประเด็นนี้น่าสนใจนะคะแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระทบอะไรบ้างเกี่ยวกับในแง่ของคลังสินค้านะคะ สำหรับบางท่านนะคะอาจจะมี background ที่ว่าเอ๊ะไม่เคยทำคลังสินค้ามาก่อนก็เข้าใจว่าเอ๊ะคลังสินค้าก็น่าจะเก็บของวางของใช่ไหมคะดูว่าสต็อกตรงหรือเปล่าปกติเราก็จะเข้าผ่านทาง ERP ใช่ไหมคะตัวเลขสินค้าในสต็อกนะคะเราดูได้ใน ERP แต่กิจกรรมที่เกิดขึ้นต่างๆในคลังสินค้าอันนี้น่าสนใจนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีโควิด แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่เราจะพึ่งแรงงานคนนะคะ คนจะทำหน้าที่เก็บ ของรับมาเท่าไหร่ไปเก็บเท่าไหร่เก็บตรงไหนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ผู้บริหารเริ่มมองแล้วนะคะ ในกรณีดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่าง ถ้ามีน้องหน้างานบางท่าน เผอิญที่ต้องไปเดินทางไปในจังหวัดที่เสี่ยง แล้วกลับมาต้องกักตัว อันนี้เดือดร้อนไหมคะ กระทบเนาะ เพราะว่าน้องหน้างานใช่ไหมคะ คนจำนวนไม่พอ คนที่ทำงานมานานๆ เขารู้เลยว่า เอ๊ะ SKU เบอร์นี้เวลารับปั๊บ ฉันจะต้องไปที่ location A101 ตอนนี้เขาไม่อยู่นะคะ เกิดปัญหายังไงบ้างคะ เกิดปัญหาในการที่วางของผิด วางของไม่ตรง วางของไม่ถูก ทำไม่ถูก คนไม่พอนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่กระทบนะคะ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นผู้บริหารค่ะ เริ่มมองหลังจากที่มีผลกระทบทางโควิดนะคะ เริ่มมองในการใช้พวก device ต่างๆนะคะ new technology ต่างๆ พวก AI พวกแพลตฟอร์ม นะคะ เราลองมาดูทางด้านซ้ายนะคะ ก่อนที่เราจะเผชิญโควิดนะคะ มีสิ่งใดบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่คลังที่อยู่ไกลกันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศไทยลูกค้าบางเจ้าของเรานะคะ มีคลังสินค้าทั่วประเทศไทยเลยนะคะ visibility ในการมองสินค้านะคะ ยกตัวอย่างอย่าง DC ภาคเหนือ DC ภาคกลางมีของไหมนะคะ หรือ DC ภาคใต้ แล้ว inventory จริงๆ ในรูปลักษณะของ enterprise เนี่ยในมือของเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่เป็น obstacle ของเราก็คือพวกเทคโนโลยีคุณวนาผมจะใช้ยังไง คุณมี best practice ไหม คุณมีตัวอย่างไหม คุณมีอะไรที่มองให้เห็นภาพมากขึ้นไหมอ่ะวันนี้ค่ะแน่นอนเลยค่ะ วันนี้ดิฉันมีนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปดูกันแล้วค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้น new normal นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องการทำงาน collaborate มากขึ้น คนที่อยู่ที่คลังกับคนที่อยู่ที่ head office มีการพูดคุยหรือทำงานได้ real time มากขึ้นนะคะ คลังสินค้านะคะ ซอฟต์แวร์มีความอัจฉริยะ หรือดิฉันขออนุญาตใช้คำว่ามี AI สามารถคิดได้แนะนำได้กับน้องหน้างานหรือคนที่ทำงานที่หน้างานนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ธุรกิจยังดำเนินไปได้ และธุรกิจจะต้อง มี performance ที่มากที่สุดนะคะอ่ะเราไปดูกัน ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคำถามง่ายๆ 3 คำถามเลย ณ ปัจจุบันค่ะดิฉันขออนุญาตให้ทุกท่านลองคิดว่า inventory ที่เราเห็นใน ERP นะคะ หรือโมดูล warehouse module inventory เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่จริงไหมนะคะ ถ้าดิฉันอนุญาตขออนุญาต challenge กลับว่า ในกรณีที่ธุรกิจของท่านเนี่ยมีสินค้าประเภทเดียวกัน แต่คนละซัพพลายเออร์คนละ owner นะคะ ณ ปัจจุบันท่านมีความสามารถในการแยกดูสต็อก ดูสต็อกรวม สต็อกแยก หรือดูจำนวนที่เป็นจริงได้ไหม ถ้าสมมุติว่ามีจำนวน100นะคะ100ชิ้น มีการ reserve ไป 50 ชิ้น หรือมีการกำลัง pick up น้องหน้างานกำลังสแกนหยิบ ท่านมีความสามารถตรงนี้หรือเปล่านะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าท่านประสบปัญหาอย่างหนักเลยในเรื่องของการหาแรงงาน ในเรื่องของโควิดนะคะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องมองในกรณีที่เราจะหยิบจับให้น้อยที่สุดนะคะ ยิ่งสินค้าเป็นสินค้าที่sensitive นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ อย่างลูกค้าของเราณปัจจุบันนะคะ เป็นบริษัทยาใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นเรื่องพวกยาเนี่ย เราจะต้องมีการ QC ที่เข้มงวดมาก เพราะฉะนั้นน้องหน้างานเนี่ยจะถูกจำกัดในการจับการหยิบนะคะ เขามองหาเรื่องหุ่นยนต์ พวก automation ต่างๆ พวก pick to light put to light นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ เราจะลด error ให้น้อยที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าให้ validity มากกว่า 99%อ่ะความถูกต้อง อันนี้ทุกคนเริ่มมีความสงสัยแล้ว เฮ้ย คุณวรรณาคุณพูดเกินจริงไปหรือเปล่า มันจะ 99%ได้หรือเปล่า เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูไอตัวคลังอัจฉริยะนะคะ ขออนุญาต สร้าง รูปภาพที่เราจะมองเห็นภาพเดียวกันนะคะ ตัวโปรแกรมนะคะซอฟต์แวร์ณปัจจุบันแน่นอนค่ะ ในกรณีที่ท่านมีคลังสินค้าที่มีระยะห่างไกลเนาะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพอาจจะอยู่ที่ต่างจังหวัด หรือ beyond ไปมากกว่านั้น กรณีที่ธุรกิจของท่านเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีคลังที่ต่างประเทศนะคะ ลูกค้าของเราเช่นกันอย่างเช่นมีคลังที่เวียดนาม คลังที่พม่าคลังที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์นะคะ ท่านอาจจะมองหา solution ที่ 1 สามารถใช้งานได้เลยคุณวรรณาผมต้องการใช้งานได้เลย มี visibility ขอโทษค่ะ แล้วทำงานร่วมกันได้นะคะ ทางเรานะคะเราเรียกว่าตัว layer แรกเลยคือ infrastructure ที่ support การทำงานประเภทนี้นะคะ Infor ของเราค่ะ จับมือเหนียวแน่นเลยกับAWS ซึ่งเรียกได้ว่า AWS เนี่ยเป็น cloud อันดับหนึ่ง ของโลกตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งระบบที่รันอยู่บน cloud ของ AWS เนี่ยนะคะ ความโชคดีณตอนนี้เลยนะคะ เรามีเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้เมืองไทยที่รันอยู่ที่สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นเชื่อได้แน่นอนว่าตัว tenant หรือว่าความ concern ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต connection คุณวรรณาสแกนปั๊บมันจะหน่วงหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตรับรองนะคะว่ามันจะเร็วขึ้น หรือถ้าท่านมี คำถามว่าเอ้ยผมไม่เชื่อ ดิฉันยินดีนะคะให้ทางทีมงานค่ะ เราไปที่ site เลยแล้วเราไป test ร่วมกันก่อนที่เราจะใช้ระบบจริงนะคะ เพื่อความมั่นใจในการใช้ระบบนะคะ ถัดออกมานะคะจาก Infrastructure ที่ดีแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ซอฟต์แวร์ที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานการจัดการที่อัจฉริยะนะคะ Infor ของเรานะคะ provide ตัว Operation Service ตัวหนึ่งนะคะ พื้นฐานตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะ เรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า Infor OS นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นแพลตฟอร์มในการทำงานร่วมกันนะคะ แน่นอนค่ะ ผู้บริหารจะมีคำถามว่า คุณวรรณาในกรณีที่ผม บริษัทหนึ่งแน่นอนมันจะต้องมีซอฟต์แวร์มากกว่า 1 ซอฟต์แวร์นะคะ มี ERP อยู่แล้ว มีระบบบัญชี มีระบบ Transportation ซอฟต์แวร์เหล่านี้นะคะ ต้องการการทำงานเชื่อมต่อร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้น Infor เนี่ยเล็งเห็นแล้วมองว่า เอ้ย เราควรจะมีแพลตฟอร์มที่มันสามารถทำงาน collaborate ทำงานร่วมกัน integrate ร่วมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตัวนี้เองค่ะเลยเป็นที่มาของ Infor OS นะคะ ในกรณีที่ท่านมี ERP อยู่แล้ว ท่านสามารถใช้ระบบ คลังสินค้าเนี่ยไปเชื่อมต่อแล้วทำงานเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะอ่ะต่อมานะคะ ตรงนี้เองค่ะ layer นี้ก็คือ layer ของแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นERP นะคะ ระบบพวก CRM นะคะ ระบบการจัดการ maintenance device ต่างๆ หรือวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันคือตัว WMS นะคะ จะรันอยู่ที่บน layer นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ จะทำงานเชื่อมต่อกัน ผู้บริหารนะคะจะได้ไม่มีconcern ในการ ปัญหาตรงที่ว่า เอ๊ะคุณวรรณา เวลาผมสแกนไปปั๊บ ผมต้องการดูข้อมูล real time อันนี้ทำได้นะคะ ขออนุญาตตอบนะคะทำได้ทำงานเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะ วันนี้ค่ะ ดิฉันขออนุญาตแถม layer สุดท้ายนะคะ เป็น layer ที่ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะ ผู้บริหารนะคะจะมีปัญหา layer ปัญหาในจุดนี้มากนะคะ layer สุดท้ายคืออะไร layer ในการวิเคราะห์การทำงานนะคะ ยกตัวอย่างว่า ผมไม่ได้ต้องการโปรแกรมที่มาจัดการแค่คลังเท่านั้น ผมต้องการวิเคราะห์ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าอีก 2 เดือนข้างหน้านะคะหรือเดือนหน้าเป็นช่วงกิจกรรมของสงกรานต์นะคะ อาจจะมีออเดอร์มาเยอะหรือออเดอร์น้อย ผมควรจะลงคนเพิ่มไหม หรือควรจะลดคน หรือจะให้น้องหน้างานเนี่ยทำ overtime นะคะ พวกนี้ค่ะเป็น tools ที่เราเรียกว่า BI นะคะ Infor ได้จับมือร่วมกับ Burst เราเรียกตัวนี้ว่า Burst นะคะ เป็นตัว Business Intelligence นะคะ ข้อดีของ Burst คืออะไรแตกต่างจาก BI ตัวอื่นอย่างไรนะคะ Burst ตัวนี้สามารถ blend data นะคะ ขึ้นมาดูในรูปแบบของ dashboard และ report ได้ real time นะคะ วันนี้ดิฉันมีให้ด้วย เดี๋ยวจะมีdemo ให้ดูด้วย ให้ ดูว่า look and feel เป็นยังไง เอ๊ะ คุณวรรณามันได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะ ต่อมาเรามาพูดคุยเรื่องซอฟต์แวร์ค่ะ ซอฟต์แวร์นะคะของตัว WMS ของ Infor WMS ของเรานะคะ รองรับ Cloud นะคะ เป็น Multi Tenant นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องการอัปเกรดนะคะ ส่วนใหญ่ไปเจอลูกค้า ลูกค้าจะบอก โอ้ยคุณวรรณาผมเพิ่งซื้อ เพิ่ง implement ได้ คุณมีเวอร์ชันใหม่แล้วนะคะ พี่จะได้เวอร์ชันที่ล่าสุด แล้วก็มีnew technology ขออนุญาตเรียกว่านวัตกรรมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นวัตกรรมใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น พวก AI พวก workflow พวก document management อ่ะถ้าบางท่านที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมของ TED Talk ตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายโมงนะคะ ท่านจะเห็นว่าตอนนี้เราเริ่มทำตัว electronic document นะคะ เรามี document management ด้วยนะคะบน cloud ซึ่งคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ ข้อดีของตัวระบบของเรานะคะ เป็น configuration based นะคะ เรา สามารถพูดได้ว่า 100% ในการใช้ระบบนะคะ 60% ท่านสามารถใช้ตัว Standard ได้ 30% เป็นการ Configuration นะคะ แล้วอีก 20% หรือ 10% เนี่ยถึงจะมี Customize หรือเป็น 0% เลยนะคะ ส่วนใหญ่ข้อดีของระบบเราใช้งานได้รวดเร็ว มี Customize น้อยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์งานคลังสินค้านะคะอ่ะ เรามาดูหัวข้อนี้ดีกว่าที่น่าสนใจนะคะ พอพูดมาแล้วคุณวรรณาผมเริ่มอยากเห็นแล้วนะคะ ว่าคลังสินค้าอัจฉริยะเนี่ยควรจะมีหน้าตามีลักษณะอย่างไรนะคะอ่ะเราไปดูกันนะคะสำหรับบางท่านที่ไม่มีbackground ทางด้านคลังสินค้านะคะดิฉันขออนุญาตแนะนำหรือพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะ ส่วนใหญ่กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่รถที่เข้ามาที่คลังแล้วจอดตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ มีการนัดหมายมีใบ PO นะคะ หรือมีใบ SO หรือว่ามี transfer order เข้ามานะคะ ปัญหาอย่างแรกคือเราจะจัดการรถให้จอดไว้ที่ไหน จอดอย่างไรนะคะ บางลูกค้าบางเจ้านะคะ ก่อนที่จะเข้ามาพูดคุยกับทาง Infor เนี่ยเขาจะเจอปัญหาอย่างนี้มาก เพราะว่าลองจินตนาการว่ารถขนาดใหญ่อะค่ะ รถที่เป็นรถ 10 ล้อ12 ล้อ เวลามาจอดเนี่ยมันจะกินพื้นที่ บางครั้งเข้ามาตอนเช้ากว่าจะได้เอาของออกไปตอนบ่ายนะคะ ที่คลังไม่มี visibility ตรงนี้เลยนะคะ หรือแม้แต่ตอนที่ทำ receiving ปัจจุบันลูกค้าบางเจ้ายังใช้กระดาษอยู่นะคะ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นได้หลาย device เลย ไม่ว่าจะเป็นพวก handheld อ่ะก็รับได้นะคะ หรือจะทำเป็นตัวสายพานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโหลดเข้าไปไว้ที่ location นั้นได้นะคะ และนอกจากนั้นเมื่อกี้จำได้ไหมคะ ปัญหาที่เรามีคนงานที่น้องมาทำงาน 1 วันลาออกไปนะคะ หรือคนทำงานมา 10 ปีจำ location ได้แล้วแล้วลาออกไปนะคะ เราเก็บองค์ความรู้ตรงนี้ไว้ในระบบ ให้ระบบแนะนำว่าควรจะวางที่ location ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าน้องหน้างานไม่ต้องจำเลยนะคะ สแกนปั๊บระบบบอกเลยว่าคุณไปวางที่ A101 นะคะ หรือสแกนอีกที่บอกที่ A102 นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าธุรกิจของท่านเป็นพวก retail เป็นพวกเหล็กหรือเมื่อกี้นะคะ ธุรกิจยา ท่านจะต้องมีการเก็บล็อต เก็บ expiry date เก็บ attribute ต่างๆ ลักษณะคุณภาพของสินค้า อันนี้เป็น standard เราก็ support เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ในขาที่หยิบออกนะคะ สามารถแนะนำได้นะคะ เราสามารถ run หลาย ๆ wave พร้อม ๆ กันได้ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าจอนะคะ wave คือการรวมกลุ่มของการหยิบ บอกน้องหน้างานเลยค่ะว่า วันนี้หยิบอะไรหยิบให้ใครแล้วไปที่รถคันไหนนะคะ เริ่มอัจฉริยะกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะเราลองมาดูกันนะคะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ คือส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบของคลังทั่วไปนะคะ ส่วนของที่จอดรถกับส่วนของคลังนะคะ ที่จอดรถคืออะไร ส่วนใหญ่ก็จะตั้งแต่ประตูยามเลยเข้ามานะคะ จอดตรงไหนบ้างแล้ว status คือ check in หรือยัง กำลังโหลดอยู่ไหม หรือว่ากำลังจะออกนะคะ พวกนี้สามารถ track ได้นะคะ ส่วนในพื้นที่ของคลังสินค้า ถ้ากรณีที่คลังสินค้าของท่านนะคะ ผู้บริหารบอกว่าอนาคตเนี่ยผมต้องการใช้พวก robot ASRS ท่านสามารถแยกเป็นโซนได้นะคะ โซนของ ASRS โซนของ QC นะคะ หรือลูกค้า retail ของเราเจ้าหนึ่งนะคะ เป็น retail รายใหญ่อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ เขาแบ่งโซนเป็นโซน freezing โซนที่เก็บอุณหภูมิที่ติดลบ 13 องศา ลองจินตนาการดูนะคะ คนเข้าไปไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เครื่องมือพวก ASRS แบ่งโซน แล้วก็ทำงานร่วมกับตัวระบบได้นะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของที่จอดรถนะคะ อันนี้เป็น demo จากระบบจริงนะคะ ท่านสามารถดูรูปภาพได้ในรูปแบบ 360 องศานะคะ พวกนี้ถ้าคลิกไปที่ตัวที่จอดรถในแต่ละส่วนจากหน้าจอนะคะ จะบอกรายละเอียดได้นะคะว่ารถคันนี้มาที่ appointment เบอร์อะไรมาส่ง PO เบอร์อะไรจากอันนี้ integrate จาก ERP ก็ได้ หรือจะสร้างในตัว WMS ก็ได้นะคะ appointment เบอร์อะไร หรือลูกค้าเราบางเจ้านะคะ เก็บแม้กระทั่งเลขทะเบียนได้เลย เก็บเลขทะเบียน เก็บชื่อคนขับ อันนี้ทำได้นะคะ แล้วท่านจะเห็นตัว status นะคะ บอกว่าตอนนี้กำลังทำการเช็คอินเข้ามาที่yard นะคะกำลังรออยู่แล้วเราระบบอะค่ะ มันจะ track auto เลยว่าเข้ามากี่นาทีแล้วนะคะ มีการกิจกรรมที่เกิดขึ้นกี่นาที แล้วออกไปตอนกี่โมงนะคะ พวกนี้เป็น KPI ได้ค่ะ ท่านสามารถจับได้ว่า เอ้ย ถ้าดูแล้ว KPI เออผมเพิ่งรู้เลยว่าเขาเนี่ยมาจอดที่yard เนี่ยใช้เวลามากกว่า 3 ชั่วโมง เราจะ optimize มันยังไงนะคะ เราเริ่มมีตัวเลขแล้ว อันนี้ก็จะช่วยในการวางแผนได้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ การเติมเต็มสินค้านะคะ อย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบ ถ้าธุรกิจของท่านเป็น B2B B2C หรือ D2C อันนี้เราก็ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ในแง่ของตัว e-commerce ด้วย คลังสำหรับลูกค้าเราบางเจ้านะคะ เชื่อมต่อกับตัว e-commerce เพราะฉะนั้นเราสามารถ call API มาดูสต็อกได้นะคะว่า เอ๊ะ ที่คลังที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมีสินค้าไหมนะคะ พร้อมที่จะส่งหรือเปล่า แล้วอยู่ที่location ไหน อันนี้ก็ทำได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ ที่สามารถ render ภาพนะคะ ภาพเสมือนจริงของคลังสินค้าในรูปแบบของ 3 มิติได้นะคะ ท่านสามารถ zoom in zoom out ดูได้ พวกนี้เป็น configuration นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เราสามารถกรุ๊ปในการหยิบได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในตอนบ่าย สมมติว่าให้น้องหน้างานหยิบลูกค้าในส่วนของลูกค้า VIP ลูกค้า B2C หรือว่า B2B นะคะ แล้วก็สามารถ drill down ลงเข้าไปดูได้ว่าในกลุ่มการหยิบเนี่ยหยิบอะไรบ้าง แล้วตอนนี้status หยิบไปที่เท่าไหร่ ข้อมูลเป็น real time นอกจากนั้นเมื่อกี้คลิกที่แผนที่ค่ะ สามารถจำลองได้เลยว่า location เนี่ยอยู่ในส่วนไหนของ 3 มิติ สามารถเปลี่ยน priority ได้ด้วยในกรณีที่สมมติว่าออเดอร์นี้จะต้องมีการออกให้ทันเวลา สามารถเปลี่ยน priority ที่ตัว head office ได้เลย ข้อมูลพวกนี้จะไปอัปเดตที่ handheld น้องหน้างาน auto นะคะ แล้ว real time ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นท่านสามารถฟิลเตอร์ได้ดูข้อมูลว่าเอ๊ะ location search ได้นะคะ พิมพ์ SKU เข้าไปอยากรู้ว่าอยู่ส่วนไหนบ้าง แบ่งแยกตามสีได้ อันนี้ทำได้นะคะ zoom in zoom out ได้ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามค่ะ คุณวรรณา ผมอยากได้แล้ว ผมมี 5 คลัง เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคลังพวกนี้จะแตกต่างกันใช่ไหมคำตอบคือได้ค่ะนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบคลังเสมือนจริงเลยนะคะ พวกนี้เป็นการ render ภาพใช้เทคโนโลยี image processing เพราะฉะนั้นมันจะ render จากแกน x แกน y แกน z ไม่กินทรัพยากรเครื่อง ไม่ใช่รูปภาพ JPEG นะคะอ่ะ ต่อมาค่ะ โอกาสที่ท่านจะไปที่ Cloud Beyond มากกว่านั้นจริง ๆ มันไม่ใช่แค่กิจกรรมในคลัง ท่านอาจจะมีงานเกี่ยวกับพวกการ approve การทำ workflow ลองจินตนาการนะคะ ทุกวันนี้เวลาน้องหน้างานจะรับสินค้าเนาะสมมุติว่าสินค้าที่เข้ามาเนี่ย มันมีการชำรุดอาจจะบอกเอ้ยพี่หนูควรจะรับดีไหม เราทำยังไงคะ ถ่ายรูปส่งไลน์ น้องลาออกไลน์ก็หายไปไลน์กลุ่ม กระเด้งกันมาไม่รู้ว่างานอะไรนะคะ กิจกรรมพวกนี้สามารถผูกกับ workflow ได้ แล้วให้มัน notification ไปที่ mobile device หรือ smart device ต่างๆ ได้นะคะทำได้นะคะ ต่อมาค่ะ แน่นอนค่ะกิจกรรมที่เกิดที่คลังนะคะ ดิฉันขออนุญาตให้ทุกท่าน มองในส่วนนี้จริง ๆ แล้วคลัง มันไม่ได้จำกัดที่ว่าจะต้องเป็น handheld เท่านั้น ตัวมือถือต่างๆนะคะ หรือในแง่ของ voice picking เรามีลูกค้าในประเทศไทยนะคะ ใช้เสียงในการหยิบ ในกรณีที่สมมติว่าสินค้ามีชิ้นเล็ก ๆ แล้วต้องหยิบบ่อยๆ อันนี้ท่านใช้เสียงได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้ที่ทันสมัยล่าสุดเลยคือเรื่อง AR นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู AR สามารถสแกน QR แล้วขึ้นเป็นลูกศรเลย เพราะฉะนั้นสมมติยกตัวอย่างน้องหน้างานเพิ่งมาทำงานวันแรก ไม่รู้ว่าจะต้องไปเก็บที่ตรงไหนสามารถสแกนแล้วก็ดูผ่านแว่นตาได้เลยนะคะ นอกจากนั้นจะเป็นพวก Pick to Light ASRS พวกนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Infor Cloud Suite WMS ได้แล้วข้อดีนะคะ เรามีประสบการณ์ค่ะ เรามี best practice ในการเชื่อมต่อ device พวกนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ การเชื่อมต่อค่ะ อยู่บนแพลตฟอร์มของตัว Infor OS ของเรานะคะ แล้วก็ง่ายมากนะคะ มี tool ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามว่า เฮ้ย คุณวนา ผมจะต้องมานั่งคีย์ตัว XML เลยไหม ผมจะต้องมาเขียน integration ไม่ต้องค่ะ drag and drop เลยนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับ ERP ของท่าน เชื่อมต่อกับ e-commerce หรือจะ call พวก API ต่างๆ อันนี้ทำได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัว AR นะคะ เป็น simulation ที่ทาง Infor ของเรา จาก lab วิจัยนะคะ ลองทำให้ท่านดูนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าท่านมองว่า เฮ้ย คุณวนาผมอยากจะล้ำเลยนะคะ ใช้ AR หรือณปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ใช้เนาะ อนาคตอันใกล้อาจจะมีนะคะ ท่านลองสังเกตเราสามารถสแกนแล้วมีลูกศรขึ้นอย่างนี้เลย น้องหน้างานเนี่ยก็จะไปที่ location นั้นนะคะ ไปหยิบสินค้าแล้วก็บอกว่า โอเค ฉันหยิบแล้วนะคะ โดยใช้ นวัตกรรมตัว AR นอกจากนั้นนะคะ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง ตัว order พวกนี้สามารถ integrate จาก ERP ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าใบ PO นะคะ เข้ามาที่จะต้องมีการหยิบนะคะ มันก็จะส่งข้อมูลมาที่ตัว device ต่างๆ บอกว่าคุณจะต้องหยิบกี่ชิ้นนะคะ สามารถแนบรูปไปด้วยก็ได้นะคะ สมมติน้องหน้างานบอกว่า เอ้ยเพิ่งมาเริ่มทำงานวันแรกพี่ หนูไม่รู้ว่าหนูหยิบถูกหรือเปล่า หนูไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดนะคะ ในที่ในคลังสินค้าตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตัว simulation เนี่ยเราเชื่อมต่อกับ ERP ของเรานะคะ จริงๆ Infor เราก็มี ERP เหมือนกันนะคะ สามารถดึงพวก transfer order นะคะ เบอร์ ASN เบอร์ PO หรือ order ต่างๆ เนี่ยดึงเข้ามาได้เลยนะคะ สังเกตว่าเมื่อทำการสแกน pick ไปแล้วเนี่ย มันจะอัปเดต status แล้วถ้าความต้องการของลูกค้านะคะ business requirement บอกว่า เอ้ยคุณวรรณาธุรกิจของผมเนี่ยต้องการข้อมูลอัปเดต real time เราสามารถส่งข้อมูล real time กลับไปได้นะคะ อันนี้ก็ทำได้นะคะ ใส่โน้ตเข้าไปได้ด้วยนะคะ กรณีที่สมมุติว่าน้องหน้างานเดินไปแล้วปั๊บ อุ๊ย พี่มันให้หยิบ 6 หนูเจอแค่ 5 นะคะ โน้ตเข้าไปว่าสินค้าขาดหรือว่าเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับเป็นงาน collaboration อย่างนี้ก็ทำได้นะคะ อันนี้ on top เข้าไปอีก beyond ไปอีกนะคะ เรามี AI สมมุติบน cloud นะคะ ถ้าพี่บอกว่า เฮ้ย กรณีที่ผมอะไม่ค่อยเก่งทางด้านซอฟต์แวร์แล้วลองจินตนาการน้องหน้างานในคลังก็ยิ่งไม่เก่งในด้านซอฟต์แวร์เลยนะคะ เราสามารถในเวอร์ชันล่าสุดบน cloud นะคะ เราเรียกว่า Coleman เป็นตัว AI ที่จะพูดคุยได้นะคะ สามารถพูดได้ สามารถพิมพ์ได้ ตอบโจทย์ได้ เปรียบเสมือนเลขาส่วนตัวเลยนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ มันเหมือนคล้ายๆกับ Siri นะคะ พิมพ์เข้าไปถามว่า เอ้ order status ของvendor เจ้านี้เป็นยังไงบ้างนะคะ status ถึงไหน ship ไปหรือยัง แล้วใบ PO เบอร์นี้ pick ไปแล้วเท่าไหร่ จากทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ท่านไม่ต้องไปคลิกที่หน้าจอเข้าเมนูที่ 1 เมนูที่2ไปฟิลเตอร์หมายเลข PO พวกนี้พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ พิมพ์พูดคุยกับ Coleman ของเราได้เลยนะคะ แล้วนอกจากตัว Warehouse นะคะ Coleman ของเราก็ support พวก ERP เหมือนกันนะคะ เราจะมี solution ของ ERP แล้วก็ AI เนี่ยจะครอบอยู่ด้านบนนะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่รันด้วยกันนะคะโอเคอ่ะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับพวก robot นะคะ มีลูกค้าของเราในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ที่ใช้ตัว robot นะคะ ตัวหุ่นยนต์ ASRS ต่างๆนะคะ ในการหยิบจับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจยา ธุรกิจยาเนี่ยเขาใช้ตัว Pick to Light Put to Light นะคะ Pick to Light Put to Light คืออะไร ในกรณีที่สินค้าที่ท่านน้องหน้างานเนี่ยต้องใช้ 2 มือไม่ถนัดในการสแกน handheld เนาะ handheld ก็คือตัวที่ท่านสมมติว่าไปที่เซเว่นน่ะเราจะเจอไอ้ตัวสแกนสแกนเขาจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนาะ ถ้าไม่ถนัดนะคะ มันจะมีเทคโนโลยีพวก Pick to Light ไฟขึ้นปั๊บ เราเดินไปตรงนั้นหยิบกี่ชิ้นแล้วก็แปะไฟออกนะคะทำตัวนั้นเชื่อมต่อกับ WMS ของเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพวก ASRS เป็นตัวที่ยกเครนนะคะ มีธุรกิจ น้ำอันดับหนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันที่เป็นลูกค้าของเรานะคะ ใช้เชื่อมต่อ ASRS ดิฉันขออนุญาตเรียกว่าคลังของเขาเนี่ย 90% ใช้ robot หมดเลยนะคะ 10%ที่คนเข้าไปเกี่ยวข้องคือคนทำหน้าที่ขับรถไปจอด แล้วก็ยกของเนี่ยไปวางที่สายพาน หลังจากขึ้นสายพานปั๊บมันจะ automate ไปที่ location มีการ fulfill replenishment ถ้าหยิบก็มีหยิบออกมาด้วย ถ้าเก็บเก็บเท่าไหร่ location อะไร auto เลยนะคะ อันนี้ก็ทำได้นะคะ มาค่ะ ตรงนี้ในส่วนของ Report นะคะ อย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบค่ะอยากให้ลืมพวก report ที่เป็นพวก Excel ตัวเลขธรรมดาเลยนะคะ ท่านสามารถสร้างรูปแบบ dashboard แบบนี้ได้นะคะ ดูข้อมูล Real Time เป็น dashboard แบบนี้ได้ มากไปกว่านั้นค่ะ เวลาคลิกเข้าไปหรือ drill down ข้อมูลลงไป ท่านสามารถดู raw data ได้อยากรู้ว่ากราฟนี้นะคะ มาจากลูกค้าอะไร ซัพพลายเออร์อะไร ออเดอร์เบอร์อะไร คลิกเข้าไปดูได้นะคะ ดิฉันให้มากกว่านั้นอีก สมมุติว่าผู้บริหารบอกว่า เอ้ยผมต้องการดูข้อมูลคลัง แต่ว่าฝ่ายบัญชีบอกว่าพี่คะ หนูมีข้อมูลที่วางอยู่ใน Notepad วางเป็น Excel ไฟล์ เป็น CSV เป็น Text ไฟล์ พี่เอาข้อมูลพวกนี้blend ขึ้นมาแล้วโชว์ในรูปแบบ report เดียวกันได้นะคะ สามารถดูบน Burst แบบนี้ได้เลย DB Schenker เป็นลูกค้าของเรานะคะ อันนี้เป็นลูกค้าจริงเลยนะคะ เป็น 3PL แล้วก็ใช้ระบบของเราด้วยนะคะ ที่อเมริกานะคะโอเคอ่ะต่อมาค่ะ อันนี้เป็นหัวข้อนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันว่าอ่ะคุณวรรณาผมเริ่มอยากรู้แล้วนะคะ ขออนุญาตให้ดูเส้นสีเทา อันนี้คือที่ ERP ตอบโจทย์ ERP คืออะไรคะ ERP สามารถดูได้ว่า Inventory คุณมีเท่าไหร่นะคะขาเข้าขาออกตัดสต็อกออกในแง่ของทางบัญชี แต่อย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบค่ะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในคลัง ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำว่าเก็บที่ไหนนะคะ แนะนำว่าหยิบที่ไหน การเก็บ attribute อย่างเช่นการเก็บพวก lot style size สีนะคะ คุณลักษณะของ product อันนี้ ERP ไม่ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นถ้าท่านได้เห็นเวอร์ชันล่าสุดของเราสามารถดูรูปแบบ 3 มิติหมุนได้ 360 องศา zoom in zoom out ได้นะคะ ที่แถมมาให้ค่ะมีเรื่อง labor management ด้วยนะคะ ตอบโจทย์ในกรณีที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างให้ทราบว่า ในกรณีที่ท่านอยากรู้ว่า เอ้ย ถ้าอันในอีกเดือนหน้าเนี่ยออเดอร์เข้ามาเยอะๆเนี่ยคนของผมพอไหม หรือเราควรจะต้องเพิ่มคนนะคะ หรือควรจะโยกน้องอย่างน้องปัจจุบันเนี่ยทำงานทำ receiving อยู่นะคะ ตอนบ่ายเราจะโยกเขามาทำงานพวก picking ทำพวก packing ดีไหมนะคะ พวกนี้ระบบมันจะ simulate ให้ได้ด้วยนะคะ simulate เส้นทางให้ได้ด้วยนะคะ เส้นทางการเดินในคลังอันนี้ก็ทำได้นะคะ ขออนุญาตให้ท่านดูในกรอบสีแดงนะคะ อันนี้เป็น base จากลูกค้าปัจจุบันที่ได้ใช้ระบบ WMS นะคะ ทดแทนตัว ERP นะคะ สังเกตว่าตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 15-20%ในการลดพวก fulfillment cost นะคะ แล้วก็อันตัวเลขนี้น่าสนใจเกือบ 40%เลยนะคะ ที่เพิ่ม labor productivity นะคะ สามารถใช้คนได้ถูกจุด หรือว่าสามารถ manage งานในคลัง ส่วนไหนที่จะต้องใช้หุ่นยนต์ ส่วนไหนจะต้องใช้ tool อะไรมาเพิ่มเนี่ย ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ลดในแง่ของ space requirement นะคะ improve inventory throughput นะคะ หรือ save พวก transportation cost นะคะ ตัวเลขสุดท้ายค่ะ อันนี้อยากให้ดูbase ตามลูกค้าปัจจุบันที่ active ของเรานะคะ inventory เขามีความถูกต้องมากกว่า 99%นะคะ ท่านมั่นใจแน่นอนว่าสินค้าเมื่อเข้าไปคลังแล้ว จะไม่มีการหายหาไม่เจอหรือมองไม่เจอไม่รู้ว่า location อยู่ไหน เมื่อเข้าคลังแล้วเราจะมีการ track สินค้าตัวนั้นนะคะ แปะเข้ามาเลยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ Infor ของเรานะคะ เป็น industry specific เรามีทั้งเรื่อง logistics เรามี ERP ด้วยหากท่านสนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาทางอีเมลนะคะ หรือทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ เข้าไปดูเว็บไซต์ได้นะคะ Infor ของเรา infor.com นะคะ เรามีหลาย ๆ solution ที่ specific กับธุรกิจของท่านนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ คิดว่าน่าจะตรงเวลาพอดีอ่ะพอดีเป๊ะเลยนะคะ ขออนุญาตตอบคำถามเป็นออฟไลน์แล้วกันเนื่องจากเราเวลาน้อยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตส่งไมค์ให้กับพิธีกรเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ